สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่501นะครับมีพระสวยๆ25รายการมานำเสนอนะครับ23รายการแรกก็องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ2รายการนะครับ24และ25เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปกันนี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรเข้าไปปึ้งนะครับ ไลน์ชื่อหมูนะครับ0939652361เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับเริ่มรายการที่1ของ EP ที่501เลยนะครับ EP ที่501เนาะนี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่จัดๆเลยนะครับ เป็นพระนี่เขาวางไว้ที่กระป๋องนะครับอาจจะโดนกาวโดนอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เลี่ยมพลาสติกนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ ที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับ ได้มาอย่างนี้นะ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นคล้ายๆเนื้อว่านลงทองนะครับ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ เป็นคล้ายๆเนื้อว่านหรือเนื้อยาเส้นอะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนั้นนะครับรายการที่3รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับสภาพผ่านการใช้มานะครับ มีแบ่งเหมือนกันนะครับเป็นรายการที่4นะครับนี่ รายการที่4รายการที่5เป็นผ้าเนื้อชินนะครับ ผมดูว่าคล้ายๆเป็นพิมพ์ชินราชหรือชินสีนะครับนี่ พระก็จะมีรอยนะครับเขาวางอยู่ที่เดียวกันนะครับ ยางเขาละลายติดนะครับนี่ รายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อใบลานนะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อเชย วัดท่าควายปิดตานะครับสองหน้านะครับ เนื้อดินผสมใบลานนะครับรายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับ หล่อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับรายการที่7รายการที่8เป็นพระปิดตานะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆพระทางอุตรดิตถ์นะครับแต่นี่เป็นพระเนื้อชินนะครับ แปลกตาดีนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับออกชินตะกั่วนะครับรายการที่8รายการที่9ผมดูเป็นอินนะครับ เป็นอินไม้พญางูดำแกะนะครับเป็นไม้แกะนะครับ ศิลปะ แปลกตาดีนะครับ พวกนี้เป็นของมงคลนะครับไม่ใช่ของสัปดนนะครับนี่ เป็นของมงคลนะครับเป็นแกะจากไม้นะครับรายการที่9รายการที่10เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ยืนกอดคอกันแบบนี้ก็ต้องเป็นกันหาชาลีนะครับนี่หล่อโลหะทองเหลืองตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่10นะครับ นี่ไปเป็นคู่นะครับไปเป็นคู่รายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับเนื้อหาก็เก่าๆนะครับ มีลอยๆข้างบนนะครับนี่ รายการที่12เป็นพระปิดตานะครับ รอยองค์พิมพ์ปั้นนะครับลงรักนะครับ นี่นะครับ หน้าตักอยู่ที่1นิ้วเลยนะครับส่วนสูงอยู่ที่ เกือบนิ้วครึ่งนะครับประมาณเกือบนิ้วครึ่งนะครับ ขาดนิดหน่อยนะครับเป็นปิดตาปั้นรอยองค์นะครับเนื้อผงลงรักนะครับเป็นรายการที่12นะครับ รายการที่13เป็นพระสมเด็จนะครับ สีแบบนี้พิมพ์แบบนี้ก็ต้องตีเข้าที่นี่เลยนะครับ หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทาบนะครับรายการที่13รายการที่14ก็เป็นพระนางนะครับเนื้อเดียวกับองค์เมื่อกี้เลย ก็เป็นนางหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งเหมือนกันนะครับเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15เลี่ยมมาพร้อมพยัญนะครับเป็นครุฑนะครับเป็นพญาครุฑ เป็นที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับ แต่ด้านหลัง คุ้นๆหน้าเหมือนหลวงพ่อรวยนะครับ แต่เอาว่าไม่รู้แน่ดีกว่านะครับนี่เป็นรายการที่15นะครับ รายการที่16ก็เป็นพญาครุฑนะครับ นี่มหาอำนาจนะครับเป็นพญาครุฑนะครับลมดำนะครับเนื้อตะกั่วลมดำนะครับ เป็นหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับปี22นะครับ เลี่ยมพลาสติกนะครับรายการที่16รายการที่17ก็ยังเป็นพระ ครุฑเหมือนเดิมนะครับเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับทรงครุฑนะครับ ผงอุดข้างบนนะครับเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่17รายการที่18ก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ แต่เป็นพิมพ์งบน้ำอ้อยนะครับ คาดว่านะครับน่าจะเป็นทางพระกุสุโขทัยนะครับ เป็นงบน้ำอ้อยนะครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆฝาหนมครกนะครับประมาณนั้นนะครับนี่ งบน้ำอ้อยรายการที่18รายการที่19 เป็นพระรูปหล่อนะครับ น่าจะเป็นพระทางพิจิตรนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนแน่นะครับนี่ เพราะทรงช้างแบบนี้นะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ขี่ช้างนะครับ หล่อตะไบก้นนะครับ เป็นรายการที่ 19 นะครับ รายการที่ 20 เป็นพระหลวงปู่ทวดโลหะนะครับ หล่อโลหะนะครับนี่ พิมพ์ทรงคล้ายๆปี 24 นะครับนี่ เป็นรายการที่ 20 นะครับ รายการที่ 21 จะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ แต่อันนี้เป็นพิมพ์ทรงคล้ายๆออกเนื้อว่านผสมดินยังไงไม่รู้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ หลวงปู่ทวดก็คงเป็นทางใต้นะครับนี่เป็นรายการที่ 21 นะครับ รายการที่ 22 เป็น เรียกไม่ถูกเนาะแกะจากกระดูกนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับนี่ เป็นรายการที่ 22 นะครับ รายการที่ 23 เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระลีลาเนื้อดินพิมพ์ทรงแบบนี้ถ้าจะเป็นทางสุพรรณนะครับ กุนี่ผมไม่ทราบนะครับ ครบ 23 รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษรายการที่ 21 นะครับ เป็นพระแม่โพสพนะครับ หล่อโลหะนะครับ ผมดูว่าเป็นหล่อโลหะนะครับ เดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะ เนื้อออก เนื้อชินก็คล้ายนะครับ แต่เขามีสนิมขึ้นมาเยอะ ผมก็เลยไม่ทราบแน่ชัดนะครับเนี่ย เป็นพระแม่โพสพนะครับ อันนี้ผมเอาที่ 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ นี่นะครับ รายการที่ 24 นะครับ ส่วนนี้เป็นรายการที่ 25 เป็นพระพุทธนะครับ หล่อเก่านะครับ เป็นพระน่าจะเป็นพิมพ์ศิลปะทางเหนือนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 3 นิ้วเลยนะครับ หน้าตักอยู่ที่ 1 นิ้วนะครับ สูง 3 นิ้ว หน้าตักประมาณ 1 นิ้วนะครับ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับ หล่อตันนะครับ ศิลปะแบบนี้ผมรู้ว่าเป็นทางเหนือนะครับ อันนี้ผมเอาที่ 400 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ 25 รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ